การงานอาชีพ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนขั้นตอนการพับกระดาษเป็นเรือลำน้อยค่ะอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนเนี่ยเตรียมกระดาษนะคะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะจากนั้นนะคะพับเป็นสามเหลี่ยมให้เสมอกันอย่างนี้เลย จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนนะคะพับปลายลงมาชนมุมด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ขั้นต่อไปค่ะ ให้เราพลิกด้านหลังนะคะแล้วก็ให้ทำเช่นเดียวกับขั้นที่แล้วเลยค่ะนำปลายลงมาชนมุมด้านล่างนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะในขั้นที่สี่นะคะให้เปิดกระดาษคู่บนนะคะพับขึ้นไปแล้วก็รีดให้เรียบค่ะ ต่อไปนะคะในขั้นที่ห้านะคะก็ให้พลิกด้านแล้วก็พับขึ้นเหมือนในขั้นตอนที่สี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะในขั้นตอนที่หกให้นักเรียนสอดนิ้วเข้าไปนะคะตรงนี้จะมีรูอยู่นะคะให้สอดนิ้วเข้าไปนะคะแล้วก็พับ ขั้นนี้จะยากนิดนึงนะคะแล้วก็จัดรูป ให้ได้แบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยแยกปลายด้านบนออกค่ะ เวลาทำนะคะต้องทำอย่างเบามือนะคะ จากนั้นนะคะให้จัดแล้วก็รีดให้เรียบค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จัดทรงของมันนะคะได้แล้วค่ะเป็นเรือลำน้อยสวยงามเลย